สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกันในคลิปรายวิชาการงานอาชีพนะครับ คลิปนี้นะครับการงานอาชีพนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันในหัวข้อ เรื่องของประเภทของงานบ้านนะครับ งานบ้านนักเรียนรู้จักไหมครับ งานบ้านคืออะไรนะครับเอาละครับงานบ้านนะครับ งานบ้านประเภทของงานบ้านนะครับ แบ่งด้วยกันเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะครับ ก็คือ 1. งานดูแลบ้านนะครับ งานดูแลบ้านคืองานยังไงนะครับ งานดูแลบ้านยกตัวอย่างนะครับ เช่นกวาดบ้าน ถูบ้าน นะครับ นำขยะไปทิ้ง รดน้ำต้นไม้นะครับ ปัดกวาดเช็ดถู ตาม บริเวณบ้านนะครับ นั่นคืองานบ้าน งานดูแลบ้านนะครับ อีกหนึ่งประเภทนะครับก็คืองานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกภายในบ้านนะครับ งานนี้ยกตัวอย่างนะครับก็คือ ซักเสื้อผ้า รีดเสื้อผ้านะครับ กรอกน้ำใส่ตู้เย็นนะครับ งานรีดผ้างานทำอาหาร จัดโต๊ะ รับประทานอาหารนะครับ หรือว่างานล้างจานเป็นต้น นะครับ และเมื่อสมาชิกทุกคนภายในบ้านนะครับ ช่วยกันทำงานบ้านนะครับ ด้วยความเต็มอกเต็มใจนะครับ ไม่เกี่ยงกันนะครับ ก็จะช่วยให้บ้านของเราเนี่ย เป็น ที่ที่สะอาดนะครับ ที่ร่มเย็นเป็นระเบียบนะครับ และก็น่าอยู่มากยิ่งยิ่งขึ้น นะครับ นี่คือประเภทของงานบ้าน นะครับ นี่คือประเภทของงานบ้านเอาละครับนักเรียนครับ และ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ครูก็มีงานให้นักเรียนทำ1ชิ้น นะครับ ก็คือว่าให้นักเรียน อัดคลิปวิดีโอนะครับ ตอนที่นักเรียนทำงานบ้าน นะครับ ตอนที่นักเรียนทำงานบ้าน ไม่ว่าจะเป็นกวาดบ้านถูพื้น ล้างจานรดน้ำต้นไม้ ทิ้งขยะจัดโต๊ะ รับประทานอาหารจัด ที่นอนนะครับเป็นต้นนะครับหรือ ใครที่ทำงานบ้านนอกเหนือจากที่ครูพูดเนี่ยก็สามารถอัดคลิปมาได้นะครับแต่ก่อนจะอัดคลิปนะครับให้นักเรียนพูดชื่อตัวเอง ชื่อนามสกุลตัวเองให้ชัดเจนก่อน นะครับว่าจะมาทำงานอะไรแล้วจะต้องบอกด้วยนะครับว่างานที่นักเรียนนะเป็นงาน ประเภทไหนครับงานดูแลบ้านหรือว่างานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกนะครับเหมือนที่พูดไปนะครับงานบ้านแบ่งเป็น2ประเภทนะครับงานดูแลบ้านกับงานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิก ภายในบ้าน นะครับ ส่งมาทางไลน์ห้องหรือจะเป็นไลน์ส่วนตัวหรือจะเป็น Messenger ก็ได้ นะครับแล้วแต่ความสะดวกของนักเรียนเองนะครับ คอยคลิปอยู่นะครับเอานะครับ คนนักเรียนคนไหนที่ส่งมารวดเร็วแล้วครู ไม่เปิดอ่านนี้เปิดอ่านทุกคนนะครับเปิดอ่านทุกคนแต่ว่าบางครั้งครูอาจจะติดภารกิจนะครับ อาจจะติดภารกิจอาจจะอ่านช้าไปหน่อยนะครับนี่บอกไว้ก่อนว่าแต่อ่านทุกคนดูทุกคนนะครับดูทุกคน นะครับเอาละครับสำหรับในคลิปนี้นะครับครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ